สวัสดีครับผมวรวิทย์แล้วก็ วรวิทย์น้อยนะครับโอ้ยไม่ใช่นะครับลูกผมเอง วันนี้มากันสองคนนะครับ พาไอลิงเดินขึ้นเขามานะครับเพื่อที่จะมาหาวัวนะครับ ยออ้ออ้ออ้อ และตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับวัวอยู่บน นี่เลย มาเร็วมาเร็ว ไอ้ลิงนี่วิ่งเก่งมากนะครับวิ่งขึ้นเขามาแทบไม่เหนื่อย แต่ผมนี่เหนื่อยนะครับ ก็เจอแล้วนะครับวัวบางส่วน ถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ไอ้ลิงนี่สนุกนะครับไม่ไม่มีกันเหนื่อย นี่เจอแล้วเย่
มิมิ
อ๋ออ๋ออ๋อสไปติติอืม
มามี โนมิมิ
อืมอ๋อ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  วัวกลัวไอ้ลิงนะครับ
มิมิโฮ
อืมอีน่ะมีหยนยุ่ง อืม
爸爸
นะ
阿鲁哈
อืมเอาเป็นหน้าเลยลูก ลิงบอกว่าลูกวัวตัวน้อยๆนะครับนู่นเลยสองตัว เพิ่งเกิดได้ไม่นาน
พ่อ
ช่วงนี้ผอมนะครับเพราะว่าหญ้ามีน้อย คือจากข้างล่างนู่นนะครับ ผมนี่หอบแต่ลิง ชิวๆนะครับ นู่นเลยลูกน้อยกินนมแม่แล้ว ช่วงนี้หน้าแล้งแทบจะไม่มีหญ้าให้กินก็เลยผอมๆทั้งนั้น ตัวนี้ชาโลเล่นะครับตัวนี้แม่ชาโลเล่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าผอมเหลือแต่กระดูก มันก็พวกแม่ กับขาวแวบๆนี่ก็ชาโลเล่ แดดก็พอมีนะครับก็ร้อนนิดหน่อย ไอ้ลิงนี่ยังชิว ตอนนี้ตัวใหญ่สุดก็คือตัวนี้นะครับที่อยู่ในฝูง
โนมิ
ตัวนี้นี่วัวอะไรไม่รู้นะครับผสมหลายอย่างเลยนะครับตัวนี้ วัวเหนือวัวใต้ ไม่รู้ผสมชาโลเล่หรือเปล่านะครับตัวนี้ <laughs> อายุสี่ปีพอดีนะครับตัวนี้แต่เขาไม่ยาวนะครับเขาไม่ยาวมาก ยาวพอใช้ได้นิดหน่อยนะครับไม่ยาวมาก ไอ้ลายนะครับตัวนู้น
อายุ
คอเหลืองๆเขาตั้งๆนะครับอายุ สองปีเกือบเกือบสามปี อืมแต่บางส่วนไม่รู้ไปไหนนะครับมองไม่เห็นเลย มันอาจจะอยู่หลังพุ่มไม้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไร นี่เป็นนุ่นก็เป็นภูเขานะครับมีพวก ป่าต้นไม้ต้นไผ่ ฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับ ส่วนลูกนู้นนะครับจะเป็นพวก หญ้าคาหญ้าไม้กวาดนะครับลูกนู้น ก็ลูกสองลูกฝั่งนู้นก็เป็นพวก ต้นไม้ต้นไผ่เช่นเดียวกัน
ป้า
ด้านนู้นก็เช่นเดียวกัน
ป้า
หืม
มึงไอ้ที่
ไปได้ไอติม ไม่มีไอติม <laughs> ไอติมอยู่ที่บ้านนู่น เดี๋ยวหนูจิโมไอติม
พ่อไปเก็บไป
ไปเจ๊ โอ้ไอลิงบอกให้กลับบ้านแล้วครับจะเดินกลับบ้านแล้วอีปลาเจ๊อีปลาเจ๊ เช่นอยู่ต่างเมืองไป ตะปลาตะปลา ขาวตัวนี้ก็เป็นแม่ตัวเมียชาโลเล่เป็นลูกของไอตัวแม่นี้ ส่วนไอข้างหลังนั้นนะครับไอตัวขาวๆข้างหลังนั้นเป็น วัวเหนือตัวนี้แม่วัวตัวเขาสวยงามที่สุดนะครับตัวนี้เขาแคบที่สุด ไอลาย ตัวนี้ตัวนี้วัวเขายาวนะครับตัวนี้ อายุสองปีกว่า ปลายปลายฝนก็สามปีนะครับตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็นวัวที่เขายาวที่สุดนะครับตัวนี้ คล้ายๆกับพวกวาตุซี่อะไรพวกนี้เลยโอ้โหไม่ขนาดนั้นนะครับ คล้ายๆกับพวกเขาลำพูนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ถ้าห้าปีหกปีนี่โอ้โหไม่รู้จะยาวแค่ไหนเลยนะครับตัวนี้ แค่สองปีกว่าเนี่ยโอ้โห ยาวคืบกว่าแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ แต่ว่าผอมๆนะครับทุกตัวเลยผอมหมด ไอ้ลิงก็บอกไม่ไหวแล้วกระโดดขึ้นขึ้นหลังพ่อไปแล้ว โอ้ย โอ้ย หมวกก็ไม่ใส่นะครับเสื้อกันแดดก็ไม่ใส่ ใส่ขาสั้นเสื้อแขนสั้นชิวๆ เดี๋ยวไปหาตัวอื่นก่อนนะครับว่า เขาไปไหนกันแล้ว ไอ้เขียว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ๋อ บายบายบัวแล้ว เมื่อกี้ก็หาแล้วนะครับไม่เจอก็เลย เมื่อกี้ก็ดูแล้วแต่ว่ายังไม่ครบนะครับก็เลย มุนมุดพวกป่านี้ไปหาให้ทั่วนะครับว่าจะเจอครบหรือเปล่า นี่ก็มาในป่านิดหน่อย ไอ้ลิงนี่ยังชิวนะครับ ไหวไหม ไหวหรือเปล่า ว้าวมีน้องกกวะ น้องน่าจะเห็นผมสองคนนะครับก็เลยลอง ลองเตือนภัยกัน ไป มุดมุดพวกหญ้าอะไรนิดหน่อยแค่นี้แหละนะครับ ง่ายๆ พวกเสียงแมลงนี่โอ้โหสุดยอดแห่งความ ไพเราะนะครับ ถ้านอนใต้ต้นไม้เย็นๆนี่หลับแน่นะครับ เสียงดนตรีแห่งธรรมชาติ โดยบางจุดที่เดินยากหน่อยนะครับผมก็แบกแค่นั้นเองนะครับโอ้โหอะไร <laughs> โดนหนักเกี่ยว ก็เดินตามเส้นทางวัวในป่าแค่นี้แหละนะครับง่ายๆ พอผมสองคนเดินมาตรง ถึงตรงเส้นทางเนี่ยเมื่อกี้งูก็เลื้อยวุบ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 ตรงนี้นะครับแล้วมันก็ขึ้นต้นไม้ไป ดูเลย ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็ก น่ากลัวอยู่นะครับไม่รู้งูอะไร น่าจะเป็นงูสิงนะครับ ย้อนแสงเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นั่นเลย เลื้อยๆไปละ ขึ้นต้นไม้ไปละ ส่วนวัวก็เจอเท่าเท่าเมื่อกี้นะครับเจอไม่หมด มันกำลังสังเกตการผมสองคนอยู่นะครับว่า ผมสองคนจะทำอันตรายมันหรือเปล่า ไอ้ลิงก็เดินไปเดินมาตรงนี้ เมื่อกี้มันน่าจะมาตากแดดตรงนี้แน่นอนนะครับผมสองคน เดินจากตรงนี้มาเมื่อกี้ไปดูวัว โอ้ยไอ้ลิงระวังงู ไปละ ที่ผมสองคนก็ไปดูวัวบนเขานู่นนะครับแล้วก็หาฝั่งนู้นมาก็เดินลงมา วันนี้มาเจองูพอดีอยู่ตรงนี้ งูตากแดดอยู่มันก็เลย
นี่ไง
หนีขึ้นต้นไม้ไหน
นี่
ไม่อยู่แล้วมันขึ้นต้นไม้ไปแล้วนู่น รู้สึกว่ามันกำลังจะลงมานะครับ เดี๋ยวรีบเพ่นก่อนดีกว่านะครับผมเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่ลิงนี่นะครับไปวิ่งหนีงูดีกว่า ไปวิ่ง เยี่ยวไปทาเขาตะอูอี โอไปไป ไปไปไปงูมางูมา ไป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  งูงูงู กลัวงูกลัวงู
นี่
ก็ลงมาถึงที่ที่ ปู่นอนอยู่นี่นะครับปู่ไอลิงนะครับ ปู่ไอลิงก็นอนพักผ่อนอยู่ตรงกระต๊อบนั้นนะครับ ลิงก็ไปนอนด้วยแล้ว โอเคคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเลยนะครับจากตรงนี้ ก็ขึ้นไปดูวัวข้างบนแต่ว่าเจอไม่หมดนะครับเจอแค่บางส่วน ซึ่งน่าจะกระจัดกระจายกันไปกินหญ้านะครับเพราะช่วงนี้หญ้าแห้งแล้งนะครับปีนี้ แต่ว่าวันนี้ก็ แดดไม่ร้อนมากเริ่มครึ้มแล้วนะครับตอนนี้ หวังว่าฝนจะตกในเร็ววันนะครับพวกหญ้าอะไรจะได้แบบงอกขึ้นมานะครับทำให้วัวได้กินนะครับ ก็ทำให้อากาศไม่ร้อนด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไอ้ลิงไปนู่นละไปนอนกับปูไอ้ลิงละ